สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูว่าตัวละครระดับ SS นะครับที่จะมีตัวละครตัวไหนที่จะน่าปั้นบ้างนะครับผมก็คือน่าใช้แล้วก็ไม่น่าใช้นะครับอันนี้จะพูดเป็นรวมๆเลยเนาะก็มันจะมีทั้งหมด 4 สายนะครับผมจะพูดถึงตัวละครแบบ 4 สายนี้แล้วก็สายพิเศษอีกเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวไปรับชมที่เป็นสายกำปั้นกันก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มพูดเป็นสายกำปั้น แล้วก็พวกเป็นสายไอ้ที่เป็นรูปปีก แล้วก็สีเขียว แล้วก็รูปไอหัวใจตามลำดับนะครับผมว่าตัวละครไหนเราจะไปตีบอสตีคนมันจะแตกต่างกันยังไง ข้อมูลตัวละครจะเป็นแบบไหนนะครับที่เราจะไปรีสุ่มหาใครอยากได้ตัวไหนก็มาเปิดตามไอตัวของบาร์นี้นะครับจะแบ่งเป็นสายเป็นสายเนาะเดี๋ยวเริ่มจากสายกำปั้นแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวตัวแรกนะครับผมจะพาทุกคนไปรับชมเป็นซันจิ NW นะครับผม ก็มาเดี๋ยวเราตัดมาเป็นซันจินะครับซันจินี้จะเป็นตัวละครสายกำปั้นที่ผมยังยกให้เป็นตัวที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันตีบอสตีคนหรือไต่เถาวัลย์อะไรก็ได้หมดโดยที่เวลาจบรอบนะครับซันจิมันจะเผาเป็น damage ที่รุนแรงนะครับแถมยังมีความสามารถเรื่องลด mana ของฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมเลยยกให้ซันจิตอนนี้ยังเป็นตัวละครที่แบบตัวที่ผมชอบอยู่นะครับผมเพราะว่าเผามีลดเลือดอะไรต่างๆเนาะก็สำหรับตัวที่1จะเป็นซันจินะครับตัวที่2นี้ที่ผมพูดถึงจะเป็นฟูจินะครับผมฟูจิโทระก็เป็นตัวละครที่แบบอยู่ในระดับกึ่งกลางๆนะครับใครที่จะปั้นก็ได้หรือไม่ปั้นก็ได้นะครับผมยกให้เป็นตัวที่อยู่ในระดับกลางละกันเพราะว่ามันเป็นตัวที่เพื่อนตายมันถึงจะเก่งนะครับเราต้องไปอัพพวกกิลพวกของให้มันแน่นๆเลยถึงจะมีประโยชน์นะครับผมด้วยตัวละครของมันไม่มีพวก CC นะครับผม stun อะไรต่างๆลดเลือดอะไรก็ไม่มีมีแต่เป็น damage โดดๆเลยผมเลยยกให้มันเป็นตัวละครอยู่ในระดับกลางที่จะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่เราจะเลือกแล้วกันนะครับตัวละครตัวนี้เนาะ ก็ไปต่อที่ S นะครับ S นี้ผมยกให้เป็นตัวละครที่น่าใช้ของสายกำปั้นนะครับจะมี S กับซันจิที่ผมแนะนำเลยเนาะฟูจิก็ขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน S นี้ก็เป็นตัวที่ตีบอสรุนแรงสูสีกับซันจินะครับผมการที่ S มันเคาน์เตอร์นี้ก็จะแรงมากๆถ้ามันได้ปล่อย skill ใส่ตัวละครตัวไหนไว้นะครับผมก็คือมันเผาหมายหัวไว้ตอนมันเคาน์เตอร์ไปอ่ะมันจะระเบิดเป็นพลังด้วยนะครับอันนี้ก็เลยแบบ คนเลยนิยมที่จะเล่น S เยอะเพราะว่ามันเติมก็ได้รับ2ตัวนะครับผม S เลยเป็นตัวละครที่แบบน่าปั้นมากๆในตอนนี้นะครับผมสายกำปั้นก็สรุปได้ว่ามีซันจิกับ S ที่น่าปั้นเนาะใครที่สามารถใครที่อยากเล่นสายกำปั้นก็รีหา S กับซันจิได้เลยนะครับผม มาสายกำปั้นผ่านไปต่อไปจะพูดถึงสายรูปปีกนะครับจะมีอุซบนิวเวอร์จินเบย์แล้วก็โมเลียนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมทีละตัวกันเลยเนาะ มาและนี้เริ่มจากอุโซปนะครับอุโซปเป็นตัวละครตัวเผาที่แรงที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามันเผาอยู่ที่ 250% เลยก็คือมีความสามารถที่จะเอาไปแพ็คคู่กับตัวของซันจิได้นะครับซันจิจะเผาแรงขึ้นแล้วก็อุโซปยังมีความสามารถเมื่อเลือดของมันลดต่ำกว่า 80% มันจะเผาฝั่งตรงข้ามนะครับผมทำให้มานาลดด้วยเลือดลดด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่แบบดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้แม่งแบบตัวใหม่เข้ามาโดดๆเด่นๆทั้งนั้นตีบอสตีคนได้หมดนะครับเป็นตัวละครที่น่าใช้มากๆเลยเนาะ ก็ต่อมาครับเป็นตัวของโมเลียเป็นสายลูกปีกเหมือนเดิมโมเลียก็เป็นตัวละครที่ใช้ได้แค่ตีคนนะครับผมตีบอสจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่เพราะว่ามันทำ damage ได้น้อยโมเลียจุดเด่นๆของมันคือ damage รุนแรงมากๆเลย ก็ประมาณนี้ โมเลียของเรานะครับผมก็ต่อไปจะเป็นจินเบนะครับมาถึงจินเบขอพูดถึงโมเลียนิดนึงโมเลียก็เป็นตัวที่แบบน่าใช้อยู่นะครับแต่ว่าตีบอสไม่ได้ถ้าตีคนก็ดีมากๆเนาะมีควบคุมนะครับผมต่อมาที่จินเบนี้จินเบจะมีความสามารถเรื่องฮิวเลือดนะครับตัวแท้งกับฮิวอันนี้ผมยังไม่แนะนำให้ใช้เนาะเป็นตัวละครที่ ไม่น่าเอามาปั้นนะครับผมสายปีกก็จะมีอุซบหลักๆเลยอันดับ2จะเป็นโมเลียนะครับตัวอันดับ3เก็บไว้เป็นช่องทางเลือกก็จะเป็นจินเบนี่เองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนาะเรื่องฮิวเดี๋ยวไปดูทาฟาก้ารอกันนะครับผมถ้าพูดถึงเรื่องฮิวเนาะ มาจบไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นสายสีเขียวสีเขียวจะมีแฟรงกี้นิวเวอร์ ลอแล้วก็มันโก้นะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูตัวแรกกันเลย มาตัดมาที่ทาฟาไอมันโก้ก่อนนะครับผมตัดมาที่มันโก้นี้มันโก้เป็นตัวละครที่สาย critical รุนแรงมากๆนะครับอัดคีให้มันดีๆก็มีทั้งตีเฉยๆก็ใบ skill ก็ใบนะครับดู skill ทีหนึ่ง ป้าบโอ้โหติดคีขนาดขึ้นบล็อกก็เดี๋ยวต้องอัพแบบตีทะลุให้มันนะครับผมก็คือแบบตีอัพตีแม่นยำให้มันโอกาสบล็อกก็จะหายไปมันก็เป็นตัวที่ผมแนะนำอยากให้เล่นนะครับผมแนะนำเลยมันเป็นตัวละครที่ตีคนดีมากๆเอาไว้ลงเถาวัลย์ก็ได้นะครับโอกาสใบอยู่ที่ 50-50 เลยนะแถมยังเป็นตัวที่แบบติดคีทีนี่แบบรุนแรงแต่ว่าตีบอสไม่ได้นะครับแต่ยังคงเป็นตัวละครที่น่าใช้อยู่นั่นเองเนาะ มาตัดมาที่ทัฟฟาก้ารอนะครับรอนี้จะเป็นตัวที่น่าใช้มากๆเลยเป็นตัวละครสาย support นะครับผมฮิวเลือดก็ดีแถมเมื่อแบบเลือดมันต่ำกว่า 80% หรือ 50% นี่แหละมันจะมีสถานะใบด้วยนะครับผมน่าจะเป็น 50% ก็คือเมื่อรอโดนตีเลือดลดต่ำกว่า 50% อ่ะอัพถ้าเราอัพ skill เป็นขั้น3มันจะใบฝั่งตรงข้ามก็คือ 100% เลยนะครับผมเอามาเป็นตัวรับตีนได้นะเพื่อที่จะใบรอบ2ฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถที่จะปล่อย skill ได้นะครับรอจึงเป็นตัวละครที่น่าใช้มากๆเลยนะครับตีบอสก็ได้ตีคนก็ได้เพราะว่าเราเอามา support เรื่องหิวเลือดให้เพื่อนนั่นเองเนาะ นี่ มาครับและก็ตัวสุดท้ายของสีเขียวนะครับจะเป็นไอตัวของแฟรงกี้นิวเวอร์นะครับแฟรงกี้นี้ผมยังไม่แนะนำให้เล่นสักเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องอัดเยอะๆจริงถึงจะโหดนะครับผมความสามารถของมันก็เมื่อมันโดนโจมตีมันบล็อก damage ไว้มันจะ heal เลือด 30% ของ damage นั้นแล้วก็เคาน์เตอร์กลับไปนะครับผมและมีสถานะเผาเลือดเล็กน้อย และก็ทุกครั้งที่ตัวละครในทีมปล่อย skill นะครับแฟรงกี้มันจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นทีละ 3% หรือ 5% นี่แหละผมไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยไปกดดูเนาะต่อไปก็มาถึงสายหัวใจนะครับสายหัวใจจะมีอยู่2ตัวเอเนลตัวนี้กับมาเจลแลนนะครับเอเนลก็เป็นตัวละครที่ใบ 100% นะครับผมตีใบปั๊บ แต่ว่าจะใบตัวละครที่เป็น fighter เท่านั้นตัวอื่นจะไม่โดนใบนะครับแต่ว่าเอเนลยังมีสถานะที่เป็นติดพิษด้วยนะครับก็คือเผาเลือดนั่นเอง แถมตอนที่มันตายมันยังทำ damage อยู่ที่ 140% damage นะครับเดี๋ยวดูเอเนลผมตายนะมันก็จะสร้าง damage ให้ด้วยนะครับ นี่ดูตอนมันตาย ปั๊บนี่ยังเอาพ่วงของฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับผมตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็จะเป็นมาเจลแลนนะครับมาเจลแลนก็เป็นตัวละครตัวแท้ง ที่มี การแบบควบคุมฝั่งตรงข้ามได้ทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นหินอันนี้ผมยังไม่แนะนำนะครับโอกาสที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นหินมันยังคงน้อยอยู่เราไปเล่นตัวดีๆดีกว่ามันจะคุ้มค่ากว่าเนาะก็ยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับสรุปสายหัวใจเอเนลก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้แต่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมาเจลแลนก็ไม่น่าใช้สายหัวใจตอนนี้ยังไม่ดีนะครับรอเป็นตัวละครแครอทดีกว่าจะดีมากๆเนาะสายกำปั้นก็จะให้ใช้เป็นตัวของ ซันจิ กับเอสนะครับผมแฟงไอฟูจิโทระก็ถือว่ายังคงน่าใช้อยู่ใครที่ชอบก็เล่นได้นะครับส่วนสายพิเศษขอพูดถึงสายพิเศษนิดนึงสายพิเศษยังไม่มีตัวไหนดีนะครับผมมีตัวเดียวตอนนี้ที่ผมอยากแนะนำก็คือไอคุซันนะครับคุซันยังคงที่จะน่าปั้นเบื้องต้นได้ตัวอื่นนะถามว่าดีไหมผมมองว่ามันไม่ดีเลยนะครับถึงแม้ว่าเราอัดเยอะๆมันเอามาสู้สายปกติธรรมดาไม่ได้ด้วยซ้ำเนาะก็ สรุปนะครับหลังจากที่ปล่อยดูตัวละครคร่าวๆไปของตัวละคร4สายนี้สายกำปั้นเราเริ่มสรุปใหม่กำปั้นนี้ก็จะสรุปเดี๋ยวว่าตัวที่น่าเล่นจะมีซันจิกับเอสนะครับฟูจิผมยังไม่ค่อยอยากแนะนำสักเท่าไหร่เนาะส่วนตัวสายสีรูปปีกสีฟ้าปีกสีฟ้านี้จะมีอุซบกับโมเรียที่น่าเล่นนะครับตีบอสก็ได้อุซบแต่ว่าโมเรียตีบอสไม่ได้ได้แค่ตีคนนะครับผมตัวของจินเบยังไม่แนะนำส่วนสีเขียวมันโก้ได้ตีคนแต่ว่าตีบอสไม่แนะนำแต่ว่าแนะนำให้เล่นนะครับเพราะว่ามันดีเนาะทาฟาก้าเราได้ทั้งคู่เลยส่วนแฟรงกี้ก็ยังไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับสายหัวใจสุดท้ายทั้ง2ตัวละครยังไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับผมจริงๆมาเจลแลนไม่แนะนำเลยแต่ว่าเอเนลเล่นได้นะครับอัดเยอะๆเอเนลก็โหดอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับมาแนะนำตัวละครน่าใช้แล้วก็ไม่น่าใช้เบื้องต้นนะครับผมแล้วก็ ตีบอสเล็กๆ น้อยๆแล้วกันสำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปหรือว่ามีข้อมูลอัปเดตข่าวสารต่างๆนะครับไม่ว่าจะมีโค้ดหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมคลิปหน้าก็อย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ